โอเค โอเค ท่านจะได้พับกบพบกับ
ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงมายากลของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ปรบมือ โอเค นะครับ มีการ คุณเยลลี่ครับ มีผ้าแดงอยู่หนึ่งผืนครับ ผ้าแดงผืนใหญ่ๆ ครับ ถือมาปิดบังหน้าท่านไว้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ้าว หรือว่ามีคนหล่อออกมาจากผ้าแดงครับ โอ้ แม่ มีคนหล่อออกมาหนึ่งคน ทำมือ ตามที่จัดเอาแล้วก็จะมาเอาวิ่งมาเอามา นี่อะไรหล่นออกมาจากแขนเสื้อเมื่อกี้ครับคุณเยลลี่ <laughs> คุณครูอย่าดักสิครับ คนหล่อคนที่สองครับพี่ตี มีเหรียญ 10 อยู่หนึ่งเหรียญครับ เอาไว้ที่มือ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม หาย อ้าว ยัง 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 นับหนึ่ง นับสอง นับสาม มา เอา ยัง ยัง มีอะไร มี โอ้ ไปตอนไหนนี่
ดูไม่ทัน
ดูไม่ทัน ดูไม่ทัน
ต้องจับตาดูดี
คนที่สองมีเหรียญนะครับลูก คนแรกนี่อะไรนะเมื่อกี้
หลอด หลอด
คนที่สาม
หล่อมาเลยพี่
หล่อมาเลยครับ
คนชื่ออาร์ตนี่หล่อทุกคนไหมนี่
อย่าให้เสียชื่อคุณนะครับลูก
เอา
มีหลอด เอาหัก หักหลอด หักหลอด
โอ้โห ใช้กำลัง โอ้ หักหลอด
หักหลอดด้วยมือเดียวครับคุณเยลลี่ครับ ทำยังไงต่อ หมดแล้ว โอ้ คนที่สี่ครับ คนที่สี่จะมีอะไรครับ ออกมาจากผ้า
ส่งตรงมาจาก สปป. ลาวนะคะ
พี่มิว พี่มิว
คุณครูก็หลงชื่อ
มีแก้วหนึ่งใบ ทำยังไง แก้วลอย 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 โอ้ย มีกาวไหมคุณเยลลี่ว่ามีกาวไหมครับ
หนังยาง
หนังยาง เอาใหม่ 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 เมื่อกี้แค่ออเดิร์ฟนะครับลูก ออเดิร์ฟครับ ออเดิร์ฟ ปรบมือลูก ปรบมือหน่อย นี่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเมื่อกี้ครับ นี่
พวกเราขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้
โอเค ครูกำลังสนุกเลยเมื่อกี้ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากคุณเยลลี่ เมื่อกี้